Slowly kisses passing by the river.
เกาะมากไปนิดนึงฮะ
มาดูหมุน
ดูฮะดูจังหวะนี้ครับมันบานออกไปนี่ครับท้ายออกครับโอ้โหจะดิฟเลยเกือบไปครับไม่เป็นไรครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงออก คราวนี้อันดับที่หนึ่งก็น่าจะเป็นของ
เจ้าโมครับโอ้ยครับพี่โม
คพิษบุญญา นี่เขาไม่คิดเลยนะไม่คิดเลยใช่ไหมว่าแท็กลื่น
โอ้โห สุดยอดเฮ้ยแล้วมันจะมาไหล
นั่นไงนั่นละนั่นละ
แล้วไหลแล้วไหลแล้วเป็นยังไงล่ะครับโอ้โหยังดีครับเจเธอร์กลับมาครับดีไม่แล้วครับ battle ระหว่าง 1-2 ครับ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆแล้ว
คันหน้าเป็นผู้หญิงอ้าวเปิดบานออกไปครับ
บานออกยอมบานออกนั่นแล้วครับเข้าไลในอย่างนั้นก็บอกแล้ว
บานออกไปเอ้ยดีบีกแล้วดีบีกแล้วเฮ้ย
ครับเข้าไลในมันมีแอ่งน้ำลื่นแน่นอนฮะแต่ว่าอันดับ 3ยังอยู่ห่างโอ้3
ยังอยู่
4 ตีคู่ครับ
โอ้โหยังไงครับพี่โม
3 4ทศพลโกศรานันท์กับเอกสิทธิ์นามแสงผานะฮะ
โอ้โหนี่เอ้าทำไมอำนาจออกไปอย่างนั้นเอาแล้วล้อหมุนไปแล้วครับหมุนทั้งคู่เลยครับอันดับ 1-2 ครับโอ้โหหมุนทั้งคู่ครับ
โอ้
นี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้โหพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับพวกดิฟกันน่าดูครับเพราะสนามนี้ครับยังลื่นอยู่นะครับพี่โม
ใช่เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของนายสนามนะฮะเดี๋ยวเขาจะวิเคราะห์อ่ะเรามารูปแบบ
ดูตรงจังหวะนี้ มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ๋อรถหมุนครับหมายเลข 7270นะฮะอ๋อ
2 7 อ๋อก็ได้ <laughs> อ๋อเขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้รอคือมันหมุน โอ้โหเนี่ยว่ารถคลีนครับรุ่นนี้นี่ผู้หญิงครับหมายเลข76ครับ หมายเลข
โอ้ย
76อะไรฮะ
หลุดนะ
มองไม่เห็นนะ
สีชมพูนั่นไงเห็นไหมมีสไลด์มี
อ๋อดิฟโชว์ดิฟพี่ได้ตาอยู่แน่นอนครับเดี๋ยวคอยดูครับจังหวะนี้
โอ้ยสวยเว้ย
เห็นไหมครับบอกแล้วเขาขึ้นมาครับ
อันดับ 2นะครับวิสิพงษ์ชาดาโอ
เอาหลุดไปแล้วครับมีบางกวยครับบอกแล้วตาอยู่ก็เปลี่ยนมาจนได้ฮะหมายเลข20ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับผมบอกแล้วลักแสงในรอบสุดท้ายครับรับธงหมากลุกไปเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับผมบอกแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้โห
้ คมสัน โอ้โห
สระทองคำนี่ฮะสระทองคำฮะดูสระทองคำนี่ดึง
ดึง
โอ้โหใจหายแวบ
ถือว่าเป็นการดึงรถได้ดีนะ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
ไขลานกวาดวัดให้ฮะ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เกมการแข่งขันนะดำเนินต่อไปเอาหมายเลข70 ครับวิรวัฒน์
เอ้า ธีรวัฒน์ตะวันพงศ์โดนธีรวัฒน์ยังไง
ที่มาอีกแล้ว
ดับ 5เป็นโสพลภูมิลินเอาละเอาอนันทรโอ้โห
โอ้ ย
ลูกนี้เข้าไปบินเข้าไปครับโอ้โห เอาละครับหมายสนามว่ายังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ
เดี๋ยวน่าจะมีภาพรีเพลย์
ฮะตอนนี้เป็นธงแดงนะครับเห็นไหมนักแข่งออกมาปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
นักแข่งปลอดภัยครับโวโทนิกปลอดภัยครับนี่นะครับระบบ safety นะฮะ
โอ้โหขับดีด้วยนะ
ของรถแข่งใช่
แม่ ดูจังหวะบินของนี่ฮะมันล้นเข้าไปแล้วก็กระจำตรงนี้นี่เองนี่ฮะแล้วก็บินเข้าไปทั้งคันเลยนะฮะโอ้โห นะฮะ
คิดดูนะแล้วถ้าเป็นบนท้องถนนนี่
อันตรายมากครับอย่าไปลองฮะดูในสนามนี่เห็นไหมฮะน้องๆมี
ใช่ครับ
เบลต์นะฮะมีชุดแข่งมีหมวกกันน็อกเห็นไหมฮะนักแข่งก็ลงมานะฮะ
ครับ
ปลอดภัยนะฮะลงมายืน ดูเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปเช็คอาการใช่
อ๋อแค่ผ่านธงหมากรุก
เอาหล่นไปหนึ่งครับโอ้โห ยังไงด้านหลังแหวกไล่หรือเปล่าโอ้โหโอ้โห
แหวกแหวก
แม่ขอให้ผ่านขอให้ผ่านครับ